สวัสดีเนาะมื้อนี้ครับเจ้าจะพาไปต่อในหัวข้อที่ว่าการสร้างโปรแกรมที่มีลายกว่าดซองเงินไขกันไปเนาะจากพา์ที่แล้วเราได้ใส่แต่ซองเงินไขเนาะก็คืออีแล้วก็เอลเนาะส่วนในหข้อนี้เนะาะครับเ้าจะมาพาใส่อ L ีแล้วก็เอลอฟเนาะ ก่อนอื่นมันเอาก็จะมาเขียนแท็ก P P ก่อนเนาะต่อมาให้ประกาศตัวเปลี่ยน status เตตนาะ status เตตท่าหนึ่งแบบนี้เนาะแล้วก็มาเปิดแท็กริปตามด้วยเงินไข status สเตตัส,สเตตสท่าหนะึ่งเนาะ ตามด้วยวงปิก,กาส่วนในวงปิก,กาก็คือเป็นโคดที่ยาจะเอาไปโซ่เนาะทาวัดทึกตามเงินใขเราจะให้มันแสดงผลนมันยังออกมาเราก็ใส่อยู่ในวงปิก,กาเนาะในทีน่นี้ในวงปิก,กาข้าพเจ้าจะมาแสดงพลนว่าลอทาการชาระเนาะรอทาการชาระเงิน,น ก็จะมาตามด้วยจำจุดแบบนี้เนาะถ้าว่าในกรณีที่ในกรณีเขามีลายเงินไข่เนาะตัวอย่างในที่นี้เขาเจะจะมีเงินไข่ที่ซองเนาะใส่อนะิใส่เอเนาะเอตามด้วย s t a ตัสเทาซองเปิดวงปิก,กาขึ้นมาเนาะอยู่ในวงปิก,กากัน เฮ็ดคือเกาเนาะก็คือใส่อ c โค e อ h โคเฮาจะให้มันแสดงพ่อนอย่างเนาะในที่นี้ค้าพระเจ้าจะแสดงพ่นว่ารอท่าเนาะรอท่าการกดซอสอบการสำระเงินนะี่เนาะอันนี้ก็จะเป็นในกรณีที่ซอง เท้ายังมีอีกกรณีอื่นเนาะกรณีที่สามเราก็ใส่ lf คือเก่าแล้วตามด้วย status เ,เนาะตัวเปลี่ยน status อ๋อสเต s เตตเนาะเทียบเท่ากับสามตามด้วยวงพิก,กาเนาะในวงพิก,กาเราก็จะมาใส่ echo อีกครั้ง อยู่ทางใน Echo นะเอ็กโคเนาะเฮาเฮาจะใส่ารอท่ารอท่า,าการแจ้งเล็ก EMS เนะาะเ้ายังมีอีกกรณีอื่นเนะาะใส่ l อลคือเกาอยู่ใน LF เนาะ เอก็จะมีเหมือนไข่อยู่นี่อีกครั้งเนาะสเตตัสเท่า์ซี่แต่อย่างนี้กรณีที่ซี่เนาะโดยวงพิกาในวงพิกาเขาก็จะมาใช้ echo คือเกา echo ตัวนี้ก็กวดเนาะกวดสอบเลข Ems อันนี้นะกรณีที่สี่บานีเท้าเมืดเงินไข่เนาะสุดท้ายก็จะเป็น,เ,นอเอเนาะเอแบบนี้มันก็จะมาเอ็กโคอันสุดท้ายก็จะเป็นสิ่ง่ว่านอกเนื้อจากเงินไข่เท้ามีเนาะอันนี้ท้า่านอกเนื้อจากเงินไข่เทามีมันก็จะมาโซ่ในเงินไข่สุดท้ายเนาะก็คือเอลมันก็จะมาโซ่ว่า ยกเลิกออเดอร์เนอะยกเลิกออเดอร์แบบนี้บันนี้เขามาทดลองรันโปรแกรมของขึ้นมาเนาะวิธีรันเขาก็ต้อง start แ m มขึ้นมาแล้วก็มาเปิด browser เนาะเปิด browser แล้วก็พิมพ์ URL ของ ของโปรแกรมเฮาเนาะในที่นี้โปรแกรมเฮาก็คือซอว่า Condition.php อันนี้ก็จะเป็นทางหน้านี่ก็จะเป็นซอโฟเดอร์เนาะโฟเดอร์โปรเจกต์เฮาเฮาก็ตามด้วยโฟเดอร์โปรเจกต์แลสเลื่อไฟล์ในที่นี้มันออกว่ารอท่าการชำระเงินเนาะรอท่าการชำระเนาะการชำระเงินถ้าเฮา ถ้าว่าสเตตัสตรงกับเงินไขที่ซองแลนจะโ่ยังออกมาเนาะถ้าว่าตรงกับเงินไขที่ซองมันก็จะโฉบออกว่ารอท่าการกดสอบการํำระเงินเนาะอันนี้ก็จะเป็นการเคียนประกาศเงินไขเนาะประกาศการเคียนโปรแกรมโดยใส่เงินไขที่มีรายกว่าซองเงินไขกันไปเนะเาะเราก็จะมาจบเพียงเท่านี้เนาะฝากติดตามในพาร์ทต่อๆไปเนาะ ขอกอบใจ